แหละเคละเราจะตักออก,กอปเปกันกรกอบแน่นอนพงแน่นอน ไปดีมินิสิพามาเฮ็ดเคียบหมูเคียบหมูก็ก,ก,กโพงๆเลยวิธีเฮ็ดกันง่ายๆเลยเนาะแต่ว่าแซบแน่นอนกโพงไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยอันนี้แม่น,นังหมูค่อยไปซื้อมาจากฮารแม็กที่ขาเจ้าขายหนังหมูเนาะขาเจ้ามีเครื่องมาชินที่ว่าซอยให้เรียบร้อยละขาเจ้าลืบเอาไข่เอาอย่างมันออกเหลือแต่หนังลอนจอนเลย แล้วก็จะเกระตัดให้พร้อมเรียบร้อยสิได้ประมาณนี้เนาะคอยกลมาล้างทำความสะอาดดีๆแล้วกลมาต้มสิต้มอยู่ประมาณ30นาทีค้างหม้อฝดๆแล้วก็ต้มต้มให้มันสุกขคข่ะลสิใส่เกลือลงไปประมาณบ่วงตักกิน บ่วงตัวนี้มันเป็นบ่วงน้อยเนาะใส่สองเท่อกระิประมาณบ่วงตะก,กินนี่แหละต้มมาได้สามสิบห้านาทีก็มาเช็คเบิ้งงนังหมูเขาเนาะเขาก็ตักขึ้นมาแบบสิแล้วก็เอาซ่อมน้จิกขันมันจิกเข้าแบบนี้นะมันสุกแล้วเนาะนังหมูสุกแล้ววันนี้ก็เยะไปล้างล้างนา้ำล้างให้เมือกมันออกสุกแล้วก็มาทอกรีน้ำมันออก ลีน้ํามันออกเพราะว่าเฮาสิไปล้างเนาะล้างน้ําเย็นกะสิได้จังซี่เนาะหนังหมูที่เฮาต้มวันนี้เฮาก็สิเอามาล้างเอามาทอกใส่น้ําเย็นซาวเบิดซาว แต่เละมันออกไม่ให้มันมีเลือดเนาะเช้ากสองสามน้ำ สิเนาะสิได้หนังหมูที่ว่าขีนสะอาดเนาะบัน,นี่ก็ชิไปเอือบก็ทิมาเอือบเลยสิใส่เกลืออยู่บ่วงตะกลินประมาณนี้เนาะบ่วงตะแกงธรรมาดาเพราะว่าตดต้มก็ใส่เกลือได้แล้วแต่ว่าหาก็มาลางออกแต่มันก็ยังมีความเค็มอยู่เนาะแล้วก็ทิมาใส่เป้งน,นัวเป้งน,นัวนี่ก็ชิใส่อยู่ประมาณครึ่งบ่วงประมาณนี้เนาะ กัะซิมมส่อันชิคเกน้นเฟเวอร์หรือว่าขนอเนะาะซีไอยู่สองบ่วงสองบ่วงตะก,กินขนอน,นี่มันชี้หอมสวยให้เคยบหมูเขาหอมประมาณนี้เนาะสำหรับเครื่องปรุงก็มีแต่เท่านิแบบนี้ก็ะชิมาซาวเลยแบบง่าย,บายสบายเลยซาวให้มันเท่า,ากัน เรวเข้ากันดีๆแล้วก็เอาไปตากตากให้มันแห้งแห้งเท่าไหรแห้งดีประมาณสองสามมื้อแลมาเบิ้งตอนมันแห้งแล้วก็ซีมาทอดให้เบิ้งแล้วก็เสียมมาตากแดดสองมื้อตากแดดหอนหอนสองมื้อให้มันแห้งแห้งเวลาไปทอดมันจะค่อยพองนี่ก็คือหนังหมูที่ตากแดดสองมื้อ แต่สีแห้งประมาณนี้แข็งแห้งถึงขนาดว่าอันข้อสามมันดังประมาณนี้แล้วก็จังไปทอดมันจังสีพองก็มาค้างหม้อน้ำมันให้มันฮอนแล้วก็สีทอดเลยการทอดนี่สีทอดอยู่สองเท่ออันนี้แม่ทอดเท่าทำอิททอดเป็นสองไรเงี้คนไปทอดไปทอดให้หนังหมูเขาแตกเปาะแปะเปะแปะให้มันพอง ในระดับหนึ่งเราจะค่อยตักออกใส้เวลาโบดดนประมาณสองสามนาทีในการทอดอันนี้เป็นทอดทัทีหนึ่งขั้นตอนนี้สำคัญเนาะให้มันแตะประมาณนหนังหมูนะ ทอดเทอร์อิดนะให้มันไดประมาณนี้แล้วก็เตรียมอ่นนะน้ำมันที่ว่าชิเซ่หนังหมูไว้ชิเซ่ไว้ประมาณสามชั่วโมงชิตักออกกตัวนี้มาใส่ตัวนี้มันได้ซ้ำนี้แล้วก็ตักออกนะเพราะว่าเน้ำมัน จะบุษเเ้น้ำมันห้อนจะแซ่้น้ำมันเย็นจะบุแซเ้น้ำมันห้อนเ่าซีแซส้น้ำมันเย็นเพราะฉะนั้นต้องเตรียมน้ำมันไปตั้งหะในการเซ่ซีแซส่ยุ่สามชั่วโมงแซ้น้ำมันไว้แบบนี้เนาะสามชัมม่วโมงแล้วค่อยมาทอดแค่สุดท้าทย วันนี้ก็มาค้างหม้อน้ำมันทอดเท่าที่สองเน้นให้มัน,นจมลงน้ำมัน ใช้เวลาดนสองสมนาทีมันกระพงป๊อกปักปอกปักขึ้นมาแต่ว่ากระทอดให้มันอ้าแดนินนึงมันค่อยกุ้มดนเวลาเอาวาดดนมป็ก็ยังกรอบอยู่หะนะความโพงนี่ับประกันเลยตามสูตรเลยเด้อ พราะว่าเฮ็ดกิ่นหลายเทือแล้วแล้วก็เฮ็ดตลอดบบอยากนซะื้อเขาเนาะผัดซื้อคือเจ้ามันมันโดนแล้วลังเท่อมก็ขิวแล้วบบแซบคันเฮ็ดไม่ไหม้ซีแซบกินกับต่ำบังหุ่งแซบกินกับข้าวเปียกเนี่ยประมาณนี้นะกิ่นกับแก้วบองเฮ็ดกันง่ายๆเลยเนาะกินสดกินไหม่กิน่นแซบ อมันเอ้าแดงนนหนนึงมันค่อยกุ้มโดนเวลาเขากินบเบิดสามสี่อาทิตย์ก็ยังกรอบอยู่ประมาณสินะแหละโอเคแหละเราจะตักออกอัประกันกรอบแน่นอนพงแน่นอนอเคียบหมูกรอ,อบพองเลยวิธีเฮ็ดกันง่ายๆเลยเนาะ แต่ว่าแซบแน่นอนกอบพูง